I can see your voice.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ ทุกวันพุธครับสองทุ่มห้านาทีนะครับ เจอกันกับเจอพี่ลิงจับผิดว่าใครเสียงเพราะใครเสียงเพี้ยน
ครับ
ซุปตาวันนี้ของเราเป็นยังไงครับพี่ลิง
เขาเป็นขวัญใจนะ
มีแต่คนชอบเขาแน่นอนวันนี้เขาต้องมีภารกิจเอาคนเสียงเพราะเอาไว้
เอ อ
featuring นะครับ โดยการช่วยเหลือของนักสืบทั้งห้าคนพร้อมแล้วปรบมือ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ลิงครูอ้วนมะตูมซาร่าพี่หอยนะครับ
เออเชิญเชิญครูอ้วนยืนนิดหนึ่งฮะ
ทำไมฮะ
ผมชอบกางเกงครูมากครับผม
เออ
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 ครูอ้วน
มันคนละชิ้นกันใช่ไหมครู
ครูอ้วน ครูครูอ้วนฮะผมขออะไรอย่างได้ไหมฮะ
อะไรฮะ
ขออะไรคะ
วันหลังนะถ้าใส่ตัวนี้
ค่ะ
ใส่แค่ท่อนล่างท่อนบนไม่ใส่ได้ไหมครับผม
เอาแค่ปิดหน้าแข้งพอปิดหน้าแข้งก็พอ
ไม่ได้
สนุกสนานเฮฮาแน่นอนครับมาถึงซุปตาของเราในวันนี้ครับเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจเด็กแนวขอเสียงปรบมือให้กับพี่ช่ำช่ำรำ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆการุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นไม่ใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดใดใจก็โอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ช่ำช่ำรำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แช่มครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เพลงนี้คือเข้าขั้นคลาสสิกไปแล้วนะ
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ ครับ
ร้องมั่วมั่งไหมครับ
มั่วครับ
ไม่มั่วสิเพลงพี่เพลงพี่หายใจทันได้ยังไง
มั่วบ่อยมั่วบ่อย คือมันสำคัญที่เนื้อนี่แหละครับร้อยร้อยสามพยางค์
ใช่ ร้อยสามพยางค์
ที่จะต้องใช้เทคนิคร้องในสามสิบวินาที
ครับ
ครับผม
เอ่อเอ่อพิธีกรครับ
ครับ
ครับ
คุณแช่มอาจจะมั่วอาจจะมีบางครั้งอาจจะจำไม่ได้แต่มีน้องผมครับ
ครับ ครับ
เฮ้ย
ร้องและเป็นแฟนเพลงของพี่ร้องได้ทุกประโยคครับเชิญครับผม
ครับ
อ่า ชอ
หลับตาลบเสน่ห์ไปได้ก็มาใจในแค่มาไฟเซนพอเธอมาไปก็เธอก็ไปกูต้องไปคิดลิมันเช้าคำ
เออ
ไม่รู้จะทำยังไง
เออ เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ไอตอนแรกกับตอนจบอะโอเค
เป๊ะเออ
ไอตรงกลางมึงร้องอะไร
มันเร็วเร็วจนฟังไม่ทัน
ต้อนรับเข้าสู่ I Can See Your Voice Thailand ครับ
ครับผม
ดูยังไงว่าใครน่าจะเสียงเพราะใครน่าจะเสียงเพี้ยน
เทคนิคของผมเนี่ยคือ หลอดเลือดหลอดหลอดลมต้องใหญ่ต้องโป่งต้องพองฮะ
อ๋อต้องโกง
เวลาออกเสียงมันต้องขึ้นเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ มันต้องขึ้นนะ
พวกนี้มันจะหลอกกันไม่ได้ใช่ไหม
ของต้องขึ้นครับ
ครับครับไม่มีเลสไนไม่มีเลสไน
เออ ครับผม
ของต้องขึ้น
ใช่
มันเป็นของนักร้องมันต้องโชว์
ใช่ครับใช่ครับ
โอเควันนี้เก็บคนเสียงเพราะเอาไว้ featuring นะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ประจำที่เลย
เชิญ
เข้าสู่การค้นหาในรอบที่หนึ่งนะครับหลักฐานนักร้องในรอบนี้จะมีคลิปวิดีโอให้ดูครับแต่มีเสียงแค่เสี้ยววินาทีจับให้ได้ว่าเพราะหรือเพี้ยนจากข้อมูลที่ผมให้นะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับนักร้องปริศนาทั้งเจ็ดหมายเลข
ดูตั้งแต่เดินเลยนะ
ดูตั้งแต่การแต่งตัวท่าเดินวิธีการจับไมค์ทุกอย่างมีผลทั้งสิ้นนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
บุคลิกลักษณะรูปร่างหน้าตา ดูจากข้อมูลให้ดีนะครับถ้าคนคนนั้นเป็นนักร้องเสียงเพราะข้อมูลที่ผมบอกจะจริงทั้งหมดแต่ถ้าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้ดูข้อมูลของเขาให้ดีครับและจับให้ได้ว่าเพราะหรือเพี้ยน นักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งครับคุณกัสเบลอายุยี่สิบสองปีครับเป็นผู้ช่วยพยาบาล นักร้องปริศนาหมายเลขสองครับคุณมิวอายุยี่สิบสองปีครับเป็นนักศึกษาครับ นักร้องปริศนาหมายเลขสามครับคุณกอล์ฟอายุยี่สิบเอ็ดปีครับเป็นช่างตัดผมครับ
คนนี้เหมือนเคยเห็นนะ
เด็กแนวเด็กแนว
คุ้นหน้า
นักร้องปริศนาหมายเลขสี่ครับคุณแก้มอายุยี่สิบห้าปีครับเป็นเจ้าของไร่อ้อย
เฮ้ย
นักร้องปริศนาหมายเลขห้าครับคุณพันธ์อายุยี่สิบห้าปีครับเป็นเซลล์ครับแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเซลล์ขายอะไรนะครับ และคนนี้ครับนักร้องปริศนาหมายเลขหกครับคุณพลอายุยี่สิบห้าปีเป็นช่างยนต์ครับ สุดท้ายครับนักร้องปริศนาหมายเลขเจ็ดมาสองคนนะครับคุณมิ้นและคุณโดโดเป็นเจ้าของร้านลูกโป่งครับ นี่คือนักร้องปริศนาทั้งเจ็ดหมายเลขนะครับหลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งมาครับ คุณกัสเบลครับอายุ ยี่สิบสอง ปีครับเป็นผู้ช่วยพยาบาลผู้ใฝ่รู้ในทางพุทธศาสนานะครับเพื่อฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์เวลาว่างเขาชอบไปนั่งเป่าขลุ่ยอยู่ใต้ต้นไม้เพราะเสียงดนตรีจะทำให้เขามีสมาธิมากยิ่งขึ้น ชอบเป่าขลุ่ย
เอา
แล้วไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอเคเลยนะ
เออปฏิบัติธรรม
ใฝ่ในทางพุทธศาสนา ลองฟังเสียงเขาดูครับ
กัน
ฮะ
กัน
เหมือนเรียกผมมากันกัน
ไม่เขาไม่ได้เรียกคุณเขาร้องเป็นเพลงแต่มันตัด
การที่เขาได้เป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยคือแสดงถึงความโอบอ้อมอารี
ถูกต้อง
อาจจะมีส่วนลึกๆของเขาที่เป็นคนชอบให้ความสุขกับพยาบาลให้ความสุขกับคนไข้
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าก่อนพยาบาลเนี่ยจะเป็นพยาตูมละอันนี้ก็ต้องดูอีกกรณีหนึ่ง
นี่อย่างนั้นเลยเหรอ
คนละอย่างกัน
ไปเลย
นะครับ โดยรวมนะคะขอสรุปเลยนะคะเดาไปในทางบวกก่อนร้องเพราะค่ะ
ผมว่าคนที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเขาจะมีเวลาบนเฝ้าไข้อย่างเงี้ยเขาจะมีเวลาร้องเพลงผมเจอหลายๆคนร้องเพลงดีแล้วเมื่อกี้พอบวกกับคลิปปุ๊บเขาเป็นคนนั่งขัดสมาธิแบบได้ได้แน่วแน่มั่นคงมากเป็นคนมีสมาธิบุคลิกเขาให้อ่ะผมว่าเขาร้องเพราะ
คือเขาจัดอยู่ในคนที่ไม่มีโครงเป็นนักร้องเท่าไหร่พอเห็นจับขลุ่ยก็ไม่น่าใช่เดาไว้ก่อนนะครับ
เดาไว้ก่อนได้
ร้องเพี้ยนครับ
น้องเพี้ยน
เพี้ยนนะครับ หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลขสองมาครับ น้องมิวครับอายุ ยี่สิบสอง ปีครับเป็นนักศึกษาสาวสวยที่ชอบความท้าทายชอบความเร็วและความหวาดเสียวชอบใช้ชีวิตบนความตื่นเต้นเพื่อให้ชีวิตมีรสชาติและมีสีสัน
เฮ้ยอ๋อนั่งรถเมล์เนี่ยตื่นเต้นกว่าโกคาร์ทอีกกูจะบอก
สายแปดสายแปดไงสายแปดกระชากวิญญาณ โถเข้าใจถ่ายสายแปดด้วย เล่นโกคาร์ทแดนเนรมิต
แดนเนรมิตเฮ้ย
โอ้มาชุดเต็มด้วยฟังเสียงดูครับ
โอ้โหคือตอนแรกที่เขาออกมานี่มะตูมมองเลยนะทรงแบบนี้นักร้องคาเฟ่แบบมืออาชีพแน่นอน
ครับ
พอฟังเสียงหนึ่งวินาทีของเขา
เป็นไง
ขี้หูแทบไหลออกมาเลยฮะ
มันทะลุทะลวง
ผมบอกตรงนี้เลยนะ
ทำไมฮะ
น้องมิวคนนี้จะอยู่ถึงสี่คนสุดท้าย
เห็นด้วยเห็นด้วย
พี่ขอบอกกับน้องเลยนะครับ
ผม
ช่วงนี้พี่คิดมุกไม่ออก เพราะใจมันบอกให้คิดถึงแต่มิว
อย่าไปฟังพี่หอยคนนี้เสียงเพี้ยนครับ
ดูจาก วี ที อาร์ ดูจากวิดีโอแล้วน้องขับรถได้ขนาดนี้เนี่ยน้องต้องขับขานได้เก่งแน่นอนครับ
ขับร้องได้ขับร้องได้
ร้องขับขานแน่นอน
คำบ้านนอกบ้านนอก
เขาพยายามจะเชื่อมว่าขับไงขับรถและขับขาน
ขับรถกับขับขานอันแน่
ขอบอกว่าน้องร้องเพลงเพราะครับ
คิดว่าเพราะนะครับ
ผ่านไปแล้วสองหมายเลขยังยากขนาดนี้ช่วงหน้าสืบต่ออีกสักครู่
เขาไม่ได้เป็นทอมบอยหรอกเขาเป็นผู้หญิงจริงๆผมว่าเขาแกล้งแต่สำหรับผู้ชายที่แต่งตัวผู้หญิงนะของจริงครับ อันนั้นแท้เลย
อันนั้นของจริง
เบะปากที่ขึ้นไปตบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นครูเราเป็นครู
เราคือครูหนึ่ง
เบะปากก็จะตบ
เป็นครูหรืออันธพาลวะเนี่ย